เอาเสียงคนอายุ30แจ๋วเลย อายุความตาแล้วน้องใจที่มานั่งทำตา น้องอายุ30 30ยังสวย แต่ยังตึงตึงตังละน้องเอ้ยทางยัง เอา เสียด้วย ตาผัวยังน้องตาแป๋ว เพลงไทยที่เราคงแม่ที่เหลืออายุมากแล้วเจ๊ สิยังแจ๋ว แจ๋วจะตา ดี ยังเก่งยังตึงตึงตังน้องเอ้ยน้องมันเอามาตอน30โซเมเกโซมิ30ดูสิยังสวย มันกันยัง มาทำมาแพ้ไว้อา ลอไม่ต้องกลับคืนมา ควรจะไปไม่ลา อากินา ไปกับลูกเมืองหลวงที่คนพระทางนั่งน้ำตาหลวงเจ็บในตัวพุ่มพวงรู้และเสียเกี่ยวข้าวไปให้ลืมเจ้า สุขสมัครกลับมา ไป คงจะต้องทิ้งไปแต่เจ้าถึงเธอเศร้าหดหาย หัวใจคนงามไปแล้วน้องแก้วทาง จำรักไว้เป็นคนงามกี่วันถึงหน้าสงสารเจ๊มาละโอละละเตียโซให้ละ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 เตียแต่ก็รู้ดี คนคนนั้นก็สู้ ถ้าคนนั้นโดยก็เอาดี ที่ไม่มีความหมาย ถึงที่เฝ้าจะเป็นความผิดแต่เจ้าสุดรู้ทุกสิ่งที่ ของ ที่นะพี่วะ ส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้นะฮะ ใครไม่มันเรามันนะฮะ เต้นได้นะครับช่วยกันเต้นฮะ คนอื่นร้องตามนะครับเพลงสุดท้ายนะฮะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ เปลี่ยนคอยแต่ก็ดูกันทุกตอนเปลี่ยนคนใจร้อนแต่ก็ชอบคนเปลี่ยนตัวไว้นะชอบดูทุกครั้งแต่ก็เคยทุกครั้งตอนถูกหวยเปลี่ยนใครจะได้เจอทุกวันเปลี่ยนคนคิดนะแต่ที่ไม่เคยเปลี่ยนใจไม่ดีตัวเราตอนเช้าตกไปกินเหล้าไม่หยุดเลย ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย เพราะหัวใจคลั่งไคล้มีบางอย่าง ถึงจะเปลี่ยนบางครั้งก็ต้องการ ความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคอยจะหามันเรื่อยไปเก็บไปครั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่เราดูคืออะไรโอ้ ความรักที่ทำให้เราต้องดีใจแต่เธอนั้นไม่มีความหมายกันอยู่คนเดียวไม่พอ ขอให้สักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำ เข้าใจ อะไรแต่เคยเป็นเจ้ามือปากกามือถือแต่ไม่เคยมีเก็บความอ้วนแต่ใครก็รู้เต้น แล้วมันพูดผิดหน้าตาเธอดารา คนรู้เยอะฟังให้ดูได้ความที่ต้องเต้ ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย เพราะหัวใจคลั่งไคล้มีบางอย่าง ถึงฉันเปลี่ยนบางครั้งก็ต้องการ ความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคอยจะหามันเรื่อยไปเก็บไปครั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่เราดูคืออะไรโอ้ ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่เธอนั้นไม่มีความหมายได้ คนเดียวไม่พอ เพราะใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำ เข้าใจ ความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยัง ยังคอยหาเรื่อยมาเก็บในใจทั้งที่รู้ว่าใจที่รออยู่คืออะไร โอ้ ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่เธอเหงาต้องไม่มีเขาแค่ไหนได้อยู่คนเดียวยังไม่พอ ขอให้เธอทนก็พอให้ใจเจ็บช้ำไม่เคย ขอบคุณครับ ขอเสียงกรี๊ดกำลังใจนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม เอาไงต่อฮะตอนนี้ เอาไปกลับบ้านกันแล้ว จบแล้วครับ อย่าลืมนะครับอาหารนะครับอร่อยๆนะครับที่บูธซีพีนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ อิ่มอร่อยคืนนี้นะฮะ เป็นไงนะฮะตอนนี้
ครับผมสนุกไหมครับผม เนาะวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมชาวจังหวัดชลบุรีนะขอบคุณจังหวัดชลบุรีงานแล้วก็ชื่องานนะครับธงฟ้าราคาประหยัดร่วมกับคาราวาน
อ๋อ
CPF
CP
เอฟคืนความสุขให้ประชาชนนะครับผมใครที่
นะฮะ
หิวนะครับผมด้านนู้นเลยนะครับผม
ครับผม
ก่อนกลับบ้านก็ติดไม้ติดมือกลับไปให้คนฝากคนที่บ้านก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับผมวันนี้
ครับผม ฮะ
ก็หวังว่าจะมีความสุขกันนะวันนี้
ครับผม
พี่หนุ่มความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างหนุ่มว่า
ร้อนมากครับ
ข้างบนมันร้อนนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่
ครับผม
อยู่กันจนจบนะครับที่ทนฟังผมร้องเพลงจนจบนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับผม วันนี้เราสองคนขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะผมลาไปก่อนขอบคุณมากเลยนะครับผม
ฮะ
ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณทุกคนครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ